ฟ้าเคียงคู่ดาวเป็นเพื่อนใจไกลแสนไกล ฉันคิดถึงเธอ รักยังยั่งยืนในจิตใจ มันในความดีทุกราตรีกาล
เมื่อนึกขึ้นได้ว่ายังไม่ได้นำของฝากไปให้สโนน้อย เจ้าชายวิจิตรจินดาจึงรีบกลับเข้าวังเพื่อขอพระราชทานเรือนทองไม้สโหนจากท้าวหัสวิชัยในทันที
ว่ายังไงนะเจ้าชายอยากจะได้เรือนทองหลังนี้เหรอ
พะยะค่ะ นางทาสในวังของข้าน่ะอยากจะได้เรือนทองไม้สโหนและข้าก็รับปากนางว่าจะนำไปให้ด้วยพะยะค่ะ
แต่ว่าเรือนทองเนี่ยเป็นของลูกสาวข้านะจะให้ข้ายกให้เจ้าเอาไปให้นางทาสอย่างนั้นเหรอ
นางทาสว่าแต่ว่านางทาสในวังท่านมีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงจ๊ะ
นางทาสคนนี้เป็นหญิงสาวที่สวยงามมากมีกิริยาเรียบร้อยผิดกับนางทาสทั่วไปมีหนำซ้ำนางทาสคนนี้ยังมีความสามารถทำบายสีได้สวยงามด้วยพระเจ้าค่ะ
เสด็จพี่บางทีนางทาสที่ว่าอาจจะเป็นลูกสโหนน้อยของเราก็ได้นะเพคะ
อืมนั่นน่ะสิกระซิบเอาล่ะถ้าว่าเจ้าชายอยากจะได้ข้าจะยกให้
ให้ข้าจริงๆเหรอเนี่ยขอบพระทัยมากพระเจ้าค่ะ
เฮ้ชัยโย ชัยโย
โอเยโอเย
นี่เราได้ไปหาสโนน้อยแล้ว
ใช่
ตุ้ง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 
ถอนสมอได้
ก็ถอนบ่อยอย่างนี้ถึงไม่ได้ดอกเบี้ย
เอาขึ้นแล้วเนี่ยขึ้นแล้ว
น่าสงสัย น่าแปลกใจจริงๆอ่ะพอเราได้เรือไม้สโหนของฝากของสโหนน้อยนี่แล้วเรือของเราก็ออกจากท่าได้อย่างง่ายดายสโหนน้อยเนี่ยจะต้องไม่ใช่นางทาสธรรมดาแน่ๆ
อืม เจ้าชายองค์เนี่ยบางทีอาจจะเป็นเนื้อคู่ของลูกสโหนน้อยเราก็ได้
สโหนน้อยลูกแม่หวังว่าลูกคงได้พบกับเรือนทองวิเศษนะ
ตาย มาเร็วจริงๆนะเพคะ ไหนละของฝากกุลารัศมีสมุนไพรแจ่มใจกับครีมทาสิวตราพญานาคเออ
ของฝากของเจ้าอยู่ในเรือนู่นอย่าได้ไปหาเอาเองกันแล้วกัน
น้ำเสียงก็จริงใจน่าดูเลยแล้วจะไปไหนอะดูสิไม่สนใจเราเลยอะผมฉันไม่น่าสนตรงไหน
นี่เจ้าชายก็ไปตั้งหลายวันแล้วป่านนี้จะเป็นยังไงมั่งนะไม่รู้เจ้าชายจะทรงนำเรือนวิเศษมาให้ได้หรือเปล่านะ
มาแล้วมาแล้ว
สโหนน้อยข้ากลับมาแล้ว
เจ้าชาย
ข้าได้นำของฝากที่เจ้าต้องการมาให้แล้วล่ะ
จริงเหรอเพคะ
พวกเราได้เจอสโหนน้อยแล้วมุยมุยมุย
ขอบพระทัยมากเพคะสโหนน้อยนึกว่าจะไม่ได้เจอกับเรือนทองนี่ซะแล้วสิเพคะ
ตรงนี้
มุย
มันน่าแปลกจังเลยนะเสด็จพ่อเสด็จแม่
อืม
จ้ะ
พอนางทาสโหนน้อยได้รับเรือนทองจากเมืองโรมวิสัยที่ข้านำมาด้วยท่าทางนางก็ดีใจราวกับว่านางเป็นเจ้าของเรือนไม้นั่นน่ะ
จริงเหรอลูกนางทาสจะเป็นเจ้าของเรือนไม้ได้ยังไงกันเนี่ย
ตอนที่ลูกอยู่ที่เมืองโรมวิสัยนะนะเจ้าเมืองยังบอกลูกเลยว่าเรือนไม้นั่นน่ะเป็นของพระธิดาที่เสด็จออกจากเมืองมาหรือว่าสโหนน้อยจะเป็นพระธิดาองค์นั้นน่ะ
เป็นไปได้ยังไงถ้าเป็นพระธิดาแล้วทำไมกลายมาเป็นนางทาสของเจ้าหญิงกุลารัศมีได้ล่ะลูกเหรอ
หรือว่าสโหนน้อยอาจจะเป็นเจ้าหญิงตัวจริงส่วนนางกุลานั่นแม้ว่าอาจจะเป็นคนที่แอบอ้างปลอมตัวมาก็ได้นะลูก
โอ้ยน้องประภัยใจเย็นๆสิเราจะไปกล่าวหานางกุลารัศมีแบบนี้ไม่ได้เราต้องมีหลักฐานให้ชัดเจนกว่านี้สิ
เอาไงดีทำไงดีนะ
เครียด
อ๋อเสด็จพ่อไม่ต้องทรงกังวลไปหรอกเดี๋ยวลูกจะลองไปสอบถามดูจากนางสโหนน้อยรับรองว่าลูกต้องได้ความจริงแน่ๆเลย
เฮ้ยจะหาหลักฐานเหรอฝันไปเถอะพวกแกไม่มีทางรู้ความจริงแน่ๆ
อืมสโหนน้อยไม่นึกเลยว่าจะได้พบกับพวกเธออีกนะจ๊ะคิดถึงจังเลยจ้ะ คิดถึงเสด็จพ่อเสด็จแม่ด้วยป่านนี้คงเป็นห่วงสโหนน้อย
พวกเราก็คิดถึงเธอทุกวันเลยจ้ะ
ตั้งแต่เธอจากไปพวกเราเล่นแต่เพลงเศร้าไม่เคยเล่นเพลงฮิปฮอปหรือแรปเลยอ่ะ
ต่อไปนี้เราคงไม่จากกันไปไหนแล้วล่ะจ้ะถ้าเจ้าชายรู้ความจริงเมื่อไหร่ฉันคงได้กลับไปหาเสด็จพ่อเสด็จแม่แล้วล่ะคราวนี้
นางสโหนน้อยแกอยู่นี่เองเหรอฮะ
กุลากุลา
แกคิดเหรอว่าเจ้าชายจะรู้ความจริง
เจ้าจะทำอะไรอะกุลาอย่านะ
เจ้าชายจะรู้ความจริงได้ยังไงในเมื่อแกตายไปแล้วนะ
กุลาคิดจะกำจัดสโหนน้อยเพื่อปิดปากไม่ให้เจ้าชายวิจิตรจินดารู้ความจริง กุลาจะทำได้สำเร็จหรือไม่ต้องคอยชมสโหนน้อยเรือนงามในตอนหน้านะครับ